ยกที่หนึ่งครับ ไซมอนแดง แสนรักน้ำเงินเมื่อทักทายด้วยลูกหนักเลยครับไซมอนวันนี้ในถิ่นนะครับนี่ เหมือนกับชกในถิ่นเลยครับ โอ้ขวาวืดด้วยกันทั้งคู่ ทีไปหนึ่งนะครับแสนรักออกขวาเลยครับไซมอน ดูในบ้างครับวงใน
เอาทีมงานน้องเฟิร์นพบที่ล็อกใหญ่ครับทีมงานน้องเฟิร์น สิง สาวกัน
ยกแรกครับ คู่ชิงแชมป์บ้างครับ ออกขวาเลย ไซมอน เอาเลยครับดูในวงในตีได้หนึ่งทีครับคนละที อาวุธเริ่มหนักครับตั้งแต่ยกแรกครับคู่นี้ ออกแข้งขวาเลยหนึ่งทีครับไซมอน ชิงจังหวะครับ ออกแข้งก่อน โยกขยับ ทีบจังหวะนี้เจอสวนแล้ววงใน ตัววงในคีบ แล้วตี โอ้ ขยับเดินต่อครับแซมรัก ได้แข้งขวาคนละที หมดยกที่หนึ่ง คู่ต่อไปครับก็จะเป็นคิวของเพชรพญายมครับสิทธิ์ผู้ใหญ่ยันนะครับกับพญาหนองจานครับศูนย์กีฬาโคกุ้งนะครับ หลังจากนั้นก็เป็นคู่เอกหนึ่งครับทะเลเงินครับปออาวทะเลบางสะเลนะครับพบกับขันทองโรงเรียนกีฬาขอนแก่น ตามด้วยริมเขื่อนครับสราชนิกุลครับกับมาใหม่ครับชรัตนเพชร แล้วก็แนวหน้าครับสิทธิ์ผู้ใหญ่อุทัยกับจิรศักดิ์ชรัตนเพชรแล้วก็ปิดท้ายด้วยเทพเอราวัณครับมงคลภักดี พบกับอาเจนครับฟีฟ่ามวยไทย เหลืออีก ประมาณ6คู่ครับ รวมถึงคู่นี้ครับ6คู่ครับ ยกสองครับ คู่ชิงแชมป์บ้าง โอ้ประสานแข้งเลยครับ
ขวายาวขวายาวน้ำเงินขวายาว
ไซมอนวันนี้ ในถิ่นก็ต้องมาดุหน่อยแล้วครับ ดูในประกบใน
กันไว้กันไว้ ขวายาวน้ำเงินขวายาว ทีบทีบ
ขยับแข้งขวาเหมือนกันแสนรักเจอไซมอนสวนเอาเลยครับมีหมัดมีศอกเสริมแล้วยกสอง
กันกัน
ขยับเดินบ้างครับแสนรัก ขวาออกขวาโต้เหมือนกันแสนรักเอาจังหวะนี้ โอ้ล้มอยู่บนนะครับไซมอน ออกขวา ไม่ถึงครับแข้งขวาแสนรัก ดูจังหวะวงในวงในโอ้ยังไม่ชัดเจนก็แยกออกมาใหม่ ขยับเดิน มีหมัดเย็บเสริม แข้งขวาได้ โอ้ ขยับเข้าหาบ้างครับแสนรัก น้ำเงิน ออกไม่ออกได้เข่าแล้ว เข่าขวาแม่ขวาโต้เหมือนกันครับไซมอน หมดยกที่สองครับ
เอาคู่ต่อไปครับ เพชรพญายงกับพญาหนองจานครับคู่ต่อไปเตรียมตัวให้พร้อมเลย แล้วก็ไปดูครับทะเลเงินปออ่าวทะเลบางเสร่กับขันทองโรงเรียนกีฬาขอนแก่นครับเตรียมตัวให้พร้อมไว้เลยครับ แล้วไปดูรินเขื่อนกับน้องไอซ์ แล้วก็แนวหน้าจีรศักดิ์ครับ แล้วก็เทพ เอราวัณกับอาเจนครับเตรียมตัวให้พร้อมไว้เลยครับ
ก็ตามนี้ครับ อีก5คู่ที่เหลือ วันนี้ก็ โดยทีมงานประสานคู่มวยครับ โดยพี่สวัสดิ์ทรายช่องจอมครับอาจารย์คำรณเกียรติหมู่เก้าแล้วก็เจ้าพายุครับสอนน้ำเต้าทอง นะครับประสานคู่มวยนะครับวันนี้ ยกที่3ครับ ไซมอนครับแดงแสนรักน้ำเงิน ขยับเดินแล้วครับแสนรักยก3จังหวะออกแข้งขวาของไซมอน แล้วดูใน รัดตีได้ไหมวงในยังไม่ชัดเจนได้เหลี่ยมโต้ จังหวะบิดเหลี่ยมครับอยู่บนครับไซมอน โยกสืบเข้าหา ตี
มันจับบนมันจับบน
ดูการไล่แขน แม่ได้ก่อนจากครับไซมอนหนึ่งดอก วงในครั้งหนึ่งตี
มันตีเลยมัน มันจับบนอย่างนั้นเลยตีเลยลูก เตะก่อนเลยเตะก่อนเลย มันเตะก่อนเลย น้ำเงินมันไม่มีอะไรเตะเลย มันไม่กล้าเข้าแล้วอ่ะ
ยก3ทำได้ทำครับคู่ชิงแชมป์ว่าง
ตีมันตี รัดไปรัดไป ดักเตะเลยมันดักเตะเลย
ขยับเดินครับแสนรัก
มันเดินมาดักเตะเลย
ได้แข้งขวา ไซมอนก็โต้ด้วยแข้งเหมือนกันเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวแม่
มันดักเตะเลยดักเตะเลย
จับตกแข้งขวาวืดไปครับปลายยก สำหรับ นะครับ ผู้คาดเข็มขัดนะครับเรียนเชิญนะครับผู้คาดเข็มขัดให้แชมป์นะครับชมรมคนรักมวยภูธรอีสานใต้ครับรุ่นไม่เกิน 44 กิโลนะครับเรียนเชิญท่านพิชัยเผยสิริครับ ท่านนายกนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลตะเคียนครับ แล้วก็ท่านบุญทรงจันทีครับกำนันนะครับตำบลตะเคียนนะครับตัวแทนในอำเภอกาบเชิงนะครับ เรียนเชิญไปล่วงหน้านะครับ สองท่านนะครับ ยกที่ 4 ครับ ไซมอนแดงครับ แสนรักน้ำเงินเข้มข้นขึ้นแล้วครับเกมยก 4 ยกสำคัญครับ ขยับต่อครับแข้งขวาแสนรักขวาเจอไซมอนโอ้ยหมัดสวน โอ้ เอาละครับสืบเข้าหาแล้วครับแสนรักแหวกหมัดกับเข่า โอ้ได้เข่าไป ยังไงแม่ แยกออกมาใหม่ครับ เอาละครับ ขวาของไซมอน เข่าขวาของแสนรัก โอ้เร่งเกมขึ้นมาแล้วครับแสนรัก ขยับเดินต่อขยับเดินต่อ ซ้าย ดูวงในว่า เดินต่อครับแสนรัก ขวาวืดแม่ยังมีที เดินต่อ ดูใน จับเดินแล้วครับแม่ เจอทีสกัดวืด
เลยมันเลย
ยังไงตี ตีครับไซมอน
เตะเลยมันเตะเลยหมดแล้ว
ขยับเดินต่อแข้งขวาโอ้มีลูกทีมครับไซมอน โยกซ้ายได้ ยิบตี ตีขวาโอ้ เดินต่อแม่ขาวืดโอ้ เดินแล้วยังไงเข่า สอง ตีเข่า สอง ลูกสองแล้วพลิกโอ้ ยกสี่ครับทำได้ครับ ยังไงขวากับหมัดขวากับ โอ้แข้งกับหมัดครับคู่
หนักเทมัน
หมดยกที่สี่ครับโอ้ขอเสียงปรบมือครับคู่มวยคู่นี้ด้วยครับ โอ้
เยอะมันบ้าเมื่อกี้
ไอ้น้องขวายาวขวายาวไม่ต้องประกบ ได้ตังค์ยกสุดท้าย ขวายาวขวายาว
อยู่ในช่วงพักยกครับคู่ นะครับชิงแชมป์บ้างครับชมรมคนรักมวยภูธรอีสานใต้ครับ
ไม่ถอดใจนะ ไม่ปัดขามันล้มอยู่สองครั้งมันแพ้แล้วปัดขาเลย อย่าให้กรรมการเห็น
ยกสุดท้ายครับยกที่5ฝั่งแดงก็ทนายเอครับ
ให้กรรมการเห็นน่ะปัดเลย
น้ำเงินก็ทีมงานแจ็คครับทีมงานแจ็คมวยไทยจาก บ้านกวดบุรีรัมย์ครับ ไทยจะเป็นเจ้าของเข็มขัดครับ
ไอ้น้องขวายาวขวายาวจัดให้
ชมรมคนรักมวยภูธรอีสานใต้
ได้ตังค์
แชมป์ว่างครับรุ่นไม่เกิน 40 กิโลกรัม
กลัวที่ไหนอ่ะ
รองอันดับ 2 ก็ไซมอนฝ่ายแดงน้ำเงินครับแสนรัก
ตั้งใจหน่อย
รองอันดับหนึ่งยกสุดท้ายยกที่ 5อาจารย์เฮงเล่ครับ
ตั้งใจหน่อยอย่ามืด
ว่ากันต่อครับยกสุดท้ายครับคู่นี้
น้ำเงิน น้ำเงินขวายาวขวายาว
อย่ามืดอย่ามืด
ยกสุดท้าย
เทียนี่
โอ้
ขวายาวกลัวที่ไหน
ทำได้ทำครับยกสุดท้ายมีโอกาส
โอ้โห
โอ้เข้าใน
โอ้โห
ของแสนรัก ไล่แขนโอ้ ยังขยับเดินต่อครับแสนรัก โยกหาจังหวะ
ขวายาว
ตีเข่าขวาไล่แขน
พลิกพลิก
ตีได้ไหมโอ้
เร็วเร็วเร็ว
ยังคงเดินต่อครับ
เร็วเร็ว
ให้มาแล้วยังไงครับคีบคีบคีบ
โอ้โห ตามตามไอ้น้องตาม
ขยับเดินต่อครับแสนรัก
เร็วเร็วเร็ว
โอ้ยังไงลูกนี้
ลูกทีม
ขยับโอ้ยังไงครับตี เอาไงบิดบิดตี
เยี่ยมเยี่ยม ทีมเนี่ยลูกทีมยิงมาก่อนลูกทีม
ขยับโยกโยก ตีเข่าขวา แล้ว ขยับเดินต่อ เดินต่อเดินต่อแสนรักกับไซมอน บิดบิดบิดตี
เร็วเร็วเร็วเดินเร็วเดินเร็วขึ้น
ยังไงครับ โอ้ ขยับต่อ ยังไงยังไง โอ้สองครั้ง ได้สองดอก ยังไงครับ หมดยกครับหมดยกสุดท้าย
พี่น้องครับขอเสียงปรบมือให้กับนักมวยคู่นี้ครับพี่น้องครับ ชิงแชมป์ว่างเป็นยังไง
มาแล้ว
โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์กำลังโชว์กำลัง
เฮ้ยน้ำเงินน้ำเงิน
โชว์หน่อยน้องโชว์หน่อย
ขอดูอ่ะไม่ใช่ ไม่ใช่
โชว์หน่อยชูมือชูมือ
ไม่มี
น้ำเงิน
เรียนเชิญครับ
น้ำเงินชูมือหน่อย
ผมคาดเข็มขัดให้แชมป์ชมรมคนรักมวยภูธรอีสานใต้รุ่นไม่เกิน 44 กิโลกรัมครับ ท่านแรกครับท่านพิชัยเผยสิริครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตะเคียนครับ ท่านที่สองครับท่านบุญส่งจันทรีครับกำนันตำบลตะเคียนตัวแทนของท่านในอำเภอกาบเชิงครับเรียนเชิญครับ
น้ำเงิน น้ำเงินชูมือหน่อยลูกเอาชูมือ นั่นแหละ เชียร์มากลูกอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
เสมอไม่มี เสมอมีที่ไหนโต ได้ครับได้ครับ
ผลการให้คะแนน อาจารย์ธวัชชัยทองฤทธิ์ ให้แดง 48 น้ำเงิน 49 อาจารย์วรรณกิจเพิ่มพูนให้แดง 48 น้ำเงิน 49 อาจารย์ประกาศทองงาม ให้แดง 48 น้ำเงิน 49 ผลการแข่งขันครับ แสนรักศิษย์เจ็ดมวยไทยเป็นแชมป์ครับ
ลูกชายลูกชาย
เรียนเชิญครับ
ลูกชายจับมือหน่อย ลูกชายครับ จับมือหน่อยครับ ลูกชายครับ ลูกชายจับมือหน่อยโอ้ถ่ายรูปก่อนนะ
ไม่ใช่ผมก็มาไกล
ไม่จะใส่ครับ
มาจากบุรีรัมย์
โอ้ครับผม โอ้อยู่บ้านกวดป่ะอ๋อ เดี๋ยวให้เขาถ่ายนี่กัน